หน้าร้านขาย 200,000 ต้น กูขาย 93,000 ครั้งที่แล้วเปิดราคา 272,000 ไม่จบลดแม่อีก 30,000 กูขาย 370,000 มึงขาย 800,000 กว่า กูปิดทำเต็นท์แล้วกำไร 3-4 แสนมาดูดิมานี่ไฮไลท์เรา มานี่ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูกัน นี่มาใครสนใจเชิญลูกค้าเบนซ์ครั้งที่แล้ว SLK ปี 2011 นะ ป้ายแดงอ่ะ4ล้านกว่าบาทนะ เกือบ 5 ล้าน ปรากฏว่าครั้งที่แล้วเนี่ย เปิดราคาไปเนี่ยเพื่อนๆ1,100,000 บาทไม่จบนะ1 แสน 1 แสน ปรับราคาเหลือ 1,050,000 บาท แล้วตัวเนี้ยหน้าร้านไป search เลยปี 2011 SLK นะ ตัวนี้หน้าร้านเนี่ยขายอยู่1.9 ล้านกูเปิดล้านเดียวหน้าร้านขายอยู่1.9 ล้านจัดไฟแนนซ์ได้2 ล้าน ถูกจะตาย เฮ้ยเขาไม่ได้ส่งเราทำไมโปรโมทให้เขาทำไมวะเขาไม่ได้ส่งเราเอาอีกอันหนึ่งมันล่มของ เอาอันอื่นเด้เอาล่ม CIMB เด้ล่มคนไม่ได้ส่งเราไปโปรโมทเขาทำไม อ่ะมาต่อเลย Isuzu ครับลำดับที่2นะตัวนี้เรียกว่าตัวอะไรวะ Space Cab รู้อะไรไม่รู้ เอาเป็นว่า Space Cab แล้วกัน เปิดราคา 224 ปี 14 นะป้ายแดง 700,000 กว่า เปิดราคา 224 หน้าร้านขายอยู่นี้ประมาณ 300,000 กลาง 350,000 เปิด 224 ก็ต่างกว่าแสนหนึ่งอ่ะเนี่ยกระบะฟอร์ดนะ ลำดับที่ 1018 นะ 73,000 ปี 06 ป้ายแดง 600,000 กว่าบาท เหลือ 70,000 กว่าบาท หน้าร้านขายประมาณทัก160,000 170,000อยู่ประมาณนี้อ่ะเดินไปด้วยความรวดเร็ว แอวันซ่าลำดับที่ 1008 เกียร์ E ราคา 93,000 อย่างเงี้ยครับ ป้ายแดงอยู่ 700,000 กว่าบาทนะครับ ปีอะไรนะ0อะไรนะ 09 09 เลขเครื่องไม่ตรงสำเนา หมายความว่าท่านโอนได้ไม่ได้ไม่เกี่ยวกับเรา ไม่รับผิดชอบการโอน ใครมีฝีมือยุทธจักรดี ไปขนส่งก็โอนได้ ใครไม่มีก็โอนไม่ได้ ราคาแม่งก็เลยเท่านี้ หน้าร้านขาย 200,000 ต้น กูขาย 93,000 โอเคไหมอ่ะ มาไปเรื่อยๆ เอาเน้นปริมาณให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ รถเราประมูลอย่างเงี้ยตามสภาพนะครับ มีโดนอย่างนี้ก็คือมีโดน แต่อย่าไปซีเรียส กันชนทำเนี่ยเปลี่ยนใหม่กันชนทั้งอันเนี่ย 3,000 กว่าบาทนะทำสีฝากระโปรงหน้า 2-3 พันไอ้พวกนี้รถทั้งคันเนี่ยครับรถกระบะรถยนต์ไซส์ขนาดเล็กเนี่ยทำสีทั้งคันประมาณ 15,000 15,000 แค่นั้นเอง มันไม่ได้แพง เห็นไหมเห็นไหมครั้งที่แล้วขายจบไป 75% เห็นไหมเห็นไหมมาดูนี่มาดูครั้งที่แล้วเปิดราคา 272,000 ไม่จบลดแม่อีก 30,000 เหลือ 245 เห็นไหมหน้าร้านขายเท่าไหร่ขายอยู่ 400,000 ถูกกว่า 150,000 เฮ้ยไม่ใช่มั้ง 2010 นะมึงดูมึงขายกันรวยขนาดนี้เลยเหรอกูขายแค่นี้เองเอาดู
ต้องมีเซนนะพี่
ขายกัน 4-5 แสนแล้วกันจบกูขายอยู่ 250,000โอเคไหมแค่นั้นเองอันนี้ไม่ติดแก๊สเป็นเครื่องเบนซิน 2.7 ปี 2010 นะโอเคไปอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นแจ๊ส
อามาแจ๊สสีอะไรของมึงกูไม่เคยเห็นเลยสีชมพูเนี่ยไปทำสีมาแน่เลย อุ้ยน่ารักอ่ะชอบดูดิน่ารักลำดับที่35เป็นแจ๊สสีชมพูอันนี้น่าจะไปกลับสีมาปี18โอ้โหปีใหม่มากเลยป้ายแดงตัวนี้ iVTEC ต้องมี 700,000 กว่า 700,000 กลางๆเกรด C รถเดิมๆมานี่ 700,000 กว่ามึงเหลือเท่าไหร่นี่ 50% 350,000 350,000หน้าร้านตัวนี้ขาย 500,000 ต้องมี ก็มันอยู่แล้วมาดูหน้าร้าน 500,000
โอเค เห็นแล้วครับ
เห็นไหม
แล้วครับ
หน้าร้าน 500,000 กูขาย 350,000 ต่างกัน 150,000นะประมูลน่าจะวิ่งขึ้นไปจบ 400,000 กำไร 100,000อันนี้นะครับเป็นล้าน2เป็นรถไม่เกิน4ปีถูกกว่าป้ายแดงมา 30-50% เดี๋ยวเราพาไปเดินดูเรื่อยๆอันนี้คือประมูลวันเดียวนะวันศุกร์วันเดียวนะแคมรี่
ครับคันนี้ลำดับที่ 49 วันศุกร์นี้ครับรถสวยครับเป็น Toyota Camry 2.0G ปี 15 นะฮะ
โอ้โห สวยจริง ป้ายแดงล้านสี่เกรด
ครับ
B ปีอะไรนะ
ไปได้ฮะคันนี้ปี 15 PM
โอ้โห
เหลือ 394,000 ครับ
เนี่ยเพื่อนๆป้ายแดงล้านสามล้านสี่นะครับใช้ไป6ปีล้านสามล้านสี่มึงดูจากล้านสามล้านสี่เหลือ
หายไปล้านหนึ่งฮะ
390,000เอาตีว่า 400,000แล้วกัน 400,000 หายไป 900,000 บาทรถใช้6ปี
ครับ
ถามว่าราคาหน้าร้านถึงนี้เท่าไหร่ตัวนี้หน้าร้านต้องมี 500,000 ต้นๆถึง 500,000 กลางโอเคอย่างเงี้ยอ่ะ 600,000 กว่า แต่ดูรุ่นมันด้วยนะครับแคมรี่มันก็มีหลายรุ่นมันก็มี 7-8 รุ่นอะไรก็ว่าไปแต่ผมบอกประมาณกลางๆเนี่ย
ครับผม
หน้าร้านขาย 550,000 ผมขายอยู่ 400,000 เอาดิก็ถูกกว่า 150,000 ลบไปเลยมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงไม่รู้อยู่กับภาพนะ
มาต่อรถตู้ที่โกยได้เลยจัดไป
รถตู้ลำดับที่50
คันนี้เป็น Toyota Commuter 3.0 นะฮะ D4D คันนี้รถปี 15 ครับ เห็นอย่างเงี้ยรถสวยนะครับคันนี้รถเกรด C นะฮะ ไม่ชนเข้าโครงสร้างนะครับ ต้องบอกก่อนมือ1 ล้าน 2เราเปิดประมูลอยู่ 370,000 บาทเท่านั้นครับ
ปี15เห็นปะจากล้านสามเหลือ 300,000 กว่าเอาสิมึงนะปี15ผมบอกแล้วอย่างเงี้ยเบ็ดเสร็จก็ 400,000 ถูกไหมที่ผมพูดไปหน้าร้านขายเท่าไหร่ปี15 700,000 บ้ากูขาย 370,000 มึงขาย 800,000 กว่ากูปิดแล้วไปขายทำเต็นท์เล่ากำไร 3-4 แสนมาดูดิโอ้โหราคานี้เลยเหรอเฮ้ยจริงเหรอวะ
สภาพ
อ่ะมาดูมานี่มาดูใกล้ๆดิส่องให้เห็นตัวเลขเราเขา
โอเค เห็นมาแล้วครับ800,000ใช่ไหม
มันใช่เหรอ
อ่ะให้คุณผู้ชมนะครับใครที่รู้ราคานะ
ไม่รู้อ่ะก็ไม่รู้อ่ะก็คอมเมนต์มาละกันผมเบ็ดเสร็จ
ว่าเขาตั้งกันเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กัน
400,000 เขาขายอยู่ 800,000 โอ้โหต่างกันเท่าตัว 400,000 โอเคไทเกอร์ลูกค้าลำดับที่66ป้ายแดง 600,000 กว่าบาทนะครับเราผมเปิดราคาเท่าไหร่ครับ 600,000 กว่าบาทลดไป 90% เหลือ 70,000 บาท 74,000 เกรดอะไร
ดีด็อกครับ
D Dog รถ10กว่าปีอย่าไปสนใจจะ A B C มันไม่มีหรอกนะครับถ้ารถ10กว่าปีเป็นเกรด D เกรด E ช่างมันอยู่ที่ราคาอยู่ที่สภาพนะครับมานี่ไฮไลท์เรามานี่โอ้โหอย่างนี้เรียกว่ากิ้งเขาเรียกว่าแถ รถอย่างนี้ผมบอกให้เลยอย่างเงี้ยเป็นคนรักตัวเองเพราะว่ามันเอาฝั่งซ้ายลงเมียนั่งแถไปเมียตายหาเมียใหม่ นี่รถข้างในเดิมๆโอ้ถือว่าสวยมากเขาเรียกว่ารถประเภทรักตัวเองเขาต้องเลือกแถฝั่งซ้ายอันนี้อย่าดราม่านะอันนี้มันแซวๆนะเดี๋ยวมึงจริงจังเกินไปหมดนี่นะครับแถวนี้ทั้งหมดประมูลหมดนะครับยืนยันไปนั่นเนี่ย500คันอันนี้400กว่าฝั่งนู้นอีกแล้วเดี๋ยวรถบรรทุกอีก100คันมาเราไปเดินดูกัน ใครอยากได้ฮุนไดที่บอกไว้ปี 18 ป้ายแดงล้าน4ล้าน5เหลือ 700,000 กว่าบาทยังไม่จบใครสนใจมามีอยู่ CRV ก็เหมือนกันถูกกว่า 40% ล้าน3ล้าน4ก็ประมาณ 700,000 อยู่เหมือนกันอันนี้มาใหม่โอเคอ่ะไปเราจะรีจนถึงผมอายุ 80 ปีนะครับผมจะไล่ไปอย่างนี้เรื่อยๆถึง 80จะไล่ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับไล่มันจนแก่จนเดินไม่ไหว เดี๋ยวพาไปดูรถกันนะว่ามีรถอะไรเฮียกู จากเดิมไลฟ์ชั่วโมงหนึ่งเป็นประมาณไลฟ์5ชั่วโมงเพราะว่าต้องใช้เวลาเดินเหนื่อย ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ดูคลิปเรานะครับและเห็นว่ามีประโยชน์นะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อรับชมรับฟังข้อมูลดีๆและเป็นประโยชน์กับเพื่อนในอนาคตนะครับสำหรับช่องต่างๆนะครับที่ต้องการมีรายได้ต้องการหาสปอนเซอร์นะครับอยากให้มีผู้สนับสนุนนะครับทำช่องแล้วไม่มีรายได้ทำทำไมครับเราพร้อมเป็นตัวกลางนะครับในการสร้างรายได้ไม่จำกัดให้กับยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับหรือช่องต่างๆนะครับติดต่อเราเร็วๆด่วนเลยนะครับเราจะเป็นสปอนเซอร์ให้ท่านขอบคุณครับ